ครับสวัสดีครับเดี๋ยวพามาชมเครื่องตัวนี้นะ ปัญหาเป็นอะไรเอก
คือหัวเอ่อลูกสูบทำงานแค่สองสูบครับผม
ทำงานสองสูบ
ครับผม
แล้วแก้ไขยังไง
โดยการเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ครับผม
เปลี่ยนหัวเทียนใหม่
ครับผม
ก็คือหัวเทียนบอด
ครับ
อ่าตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เร่งเครื่องให้ดูหน่อยที่เป็นไง อ่าก็หัวเทียนบอดก็ไปเร่งไม่ได้นะตอนนี้มาเร่งเครื่อง นี่ก็แก้อาการเรียบร้อย ต่อไปมาดูเครื่องนี้เครื่องนี้เป็นไงครับ
ครับเอ่อคืออาการมันควันดำครับ เกิดจากการฉีดหนา ก็เลยได้เช็คเซ็นเซอร์ตัวต่างๆ แล้วปรากฏว่ามันปกติดี ทีนี้มาเช็คที่หัวฉีด เช็คว่าฉีดเป็นฝอยหรือไม่เป็นฝอยปรากฏว่าสูบหนึ่งกับสูบสี่ฉีดไม่เป็นฝอยสองกับสามฉีดเป็นฝอยครับ
เออ
ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า ก็คือที่รางหัวฉีดนะ หัวฉีดฉีดได้เป็นฝอยเราได้เปลี่ยนหัวฉีดใช่ไหมถอดยกรางออกเอาหัวฉีดใส่เข้าไปใหม่
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ว่ายังไม่ติดเครื่องวันนี้เราจะเทสกันต่อใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ของนัตตี้นะครับนะตัวนี้หัวเทียนบอดตัวนี้หัวฉีดเสียวันนี้เราจะมา
ครับ
test สืบเนื่องจากคราวที่แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ครับ